สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันพุธนะครับวันพุธที่หกเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมจะพามาชมในส่วนของดอกลำโพงนะครับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาดอกลำโพงเดิมๆนะครับราคาถูกๆนะครับสภาพสวยๆนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตัวนี้เป็นของ พี เอ นะครับ สองสองสี่สองนะครับ เป็น ดอกสองสองสี่สองพันวัตต์นะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับท่านไหนที่ยังมองหาดอกเดิมๆมีเข้ามาสองดอกนะครับสำหรับเจ้าตัวสองสองสี่สองนะครับหน้าดอก เดิมนะครับตัวนี้ไม่ได้ผ่านการซ่อมนะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับดอกสิบแปดนิ้วนะครับสองสองสี่สองรุ่นนี้ใช้งานดีนะครับน้ำเสียงดีมากนะครับพันวัตต์นะครับพันวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสำหรับตัวนี้ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่ยังมองหาสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Audio Device นะครับแปดร้อยวัตต์นะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วครับระห่ำนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็น พี อาร์ นะครับเป็นตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว พี อาร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ ดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา พี อาร์ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเดิมๆนะครับ นี่ครับหน้าดอกก็จะตึงๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับดอก พี อาร์ ครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้ร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ Power Mix นะครับ Power Mix ก็มีนะครับแล้วก็จะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว เป็นตัว สไลด์สั้นนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นคอร์สสองทางสามทางนะครับลิ้นชักใหม่นะครับก็มีนะครับท่านไหนสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับมันก็จะเป็น ไม้ลอยนะครับจะพาชมไม้ลอยนะครับ ไม้ลอยก็จะมีตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งของไมโครเทคนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับสำหรับไม้ลอยนะครับตองหนึ่งตองสามนะครับตองห้าก็มีนะครับตองเก้านะครับราคาก็จะแตกต่างกันนะครับตองสามก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตองห้าอยู่ ห้าพันห้าร้อย อ่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับตองเก้าอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากพี่สมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้มือสองนะครับตัวนี้เป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วของช่างน็อตนะครับเป็นสูตรออเดอร์เก้านะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาครับใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สาดสีระเบิดนะครับตัวนี้หูจับจะเป็นลักษณะ รูนะครับซอกไม้นะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับออเดอร์เก้า ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับมีประมาณ เก้า สิบสองใบนะครับมีสิบสองใบนะครับในส่วนของสเปคนะครับตัวนี้สเปคขนาดนะครับเดี๋ยว inbox เข้ามาได้นะครับท่านไหนสนใจนะครับใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้พร้อมสเปคข้อนหลังนะครับสเปคข้อนหลัง เรียบร้อยนะครับ จะมีสองชุดนะครับชุดอีกใบหนึ่งนะครับอีกเซตหนึ่งจะเป็นหูจับเหล็กด้านข้างนะครับ อีกเซตตัวบนนะครับจะเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับท่านไหน ยังมองหานะครับใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็อีก เบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็จะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับโซนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ พี อาร์ นะครับเดี๋ยวมีดอกละหำมานะครับเซตวันนี้นะครับดอกละหำนะครับผมท่านไหนดอก ไอบ้านะครับตัวนี้ขออภัยนะครับดอกไอบ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทัมนะครับทัม พี เอ นะครับ สามร้อย เอส นะครับ ดอกสิบสองนิ้วนะครับดอกละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับดอก สามร้อย เอส นะครับของ พี เอ นะครับผมสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วของอ่า เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ ห้านิ้วของปั๊มนะครับดอกละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสนใจตัวไหนก็ inbox มาได้นะครับฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะ หยิบยกนะครับมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของโซน power amp นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตู้ J-Bin นะครับมีอยู่หนึ่งคู่นะครับของ N Audio นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ J-Bin นะครับชุดคาราโอเกะก็มีนะครับสิบห้านิ้วนะครับผมตัวนี้ใช้ power mix ของอ่า เอ็ม บี เอ นะครับท่านไหนสนใจชุดนี้นะครับร้องคาราโอเกะเทศกาลปีใหม่นะครับสงกรานต์ก็ inbox เข้ามาได้ครับผม ในส่วนของ power amp นะครับ power amp ก็จะมีตัว Cyber นะครับ สิบ ดี นะครับตัวนี้เข้ามาเมื่อวานนะครับตัวนี้ผมได้ โพสต์ในส่วนของ Facebook ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลง YouTube อีกตัวนี้นะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตัวเป็นตัว เอ็ม สี่ นะครับตัวใหม่นะครับ เอ็ม สี่ นะครับตัวนี้ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับสำหรับตัว Cyber สิบ ดี นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับแล้วก็จะเป็น เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ First Amp Pro ดี ซี เอ็กซ์ ที นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่หนึ่งแท่นนะครับสี่ Channel นะครับแล้วก็จะมีตัว วาเทคนะครับตัวนี้วาเทค สามหก วี แซด เข้ามานะครับเดี๋ยวรอเช็คอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับผม สามหก วี แซด นะครับมีหนึ่งแท่นนะครับสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ